นี่คือเทคนิคการเล่นปีกซ้ายปีกขวาที่ไม่มีใครบอกเรานะครับ เวลาที่เราเล่นปีกซ้ายปีกขวา เราก็รู้แค่ว่าเราต้องวิ่งเร็ว เราก็รู้แค่ว่าเราต้องวิ่งเติมช่วยกองหน้าใช่ไหม แต่มันมีสิ่งหนึ่งนะครับที่เราไม่รู้คือพื้นที่ที่เราต้องเล่น หลายคนแบบอ้าวพี่ผมรู้แล้วเล่นริมเส้นนั่นแหละ ใช่แล้วริมเส้นแค่ไหน ขนาดไหนขนาดของพื้นที่อ่ะ พอเราไม่รู้นะครับ มันก็ทำให้เรางงหลุดตำแหน่งไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็เกิดปัญหาอื่นๆนะครับ ดังนั้นผมจะมาบอกว่าเราต้องทำยังไง ผมจะแบ่งสนามออกเป็น 9 ส่วนนะครับ ปังปังปังเห็นปะ ทีนี้เรารู้หรือยังครับว่าพื้นที่ที่เราควรเล่นคือพื้นที่ตรงไหน ไม่ว่าใครจะเล่นปีกซ้ายหรือปีกขวานะครับ นี่คือพื้นที่ที่เราจะต้องรับรู้และพาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น และพาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น ทั้งตอนที่ตัวเองมีบอลและไม่มีบอล และสิ่งที่โค้ชคาดหวัง สิ่งที่เราจะต้องทำในตำแหน่งที่เราเล่นปีกเนี่ย คือการที่เราสามารถพาบอลจากพื้นที่นี้ไปพื้นที่นี้ได้ และพาบอลจากพื้นที่นี้ไปพื้นที่นี้ได้ และสิ่งที่โค้ชคาดหวังจากตัวเรา และเป็นสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือการพาบอลจากแดนหลังมาแดนกลาง จากแดนกลางไปสู่แดนหน้าแบบนี้ แต่ทีนี้ในเหตุการณ์จริงนะครับ อีกฝ่ายก็รู้ คู่ต่อสู้ก็รู้นะครับ เขาก็เลยไม่ยอมให้เราผ่านไปง่ายๆ โดยการอะไรครับ โดยการเพิ่มผู้เล่น คู่ต่อสู้มา1คน2คน3คน แล้วก็คอยอะไร คอยดักทางเรา คอยป้องกันเรา คอยจัดการเราในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ เห็นไหม ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ หากเรามีความรู้สึกว่าได้บอลแล้วมันเล่นยาก มันไม่กล้าเลี้ยงผ่าน มันแบบโหคู่ต่อสู้เต็มไปหมด จริงๆแล้วคู่ต่อสู้เต็มไปหมดแค่ตรงนี้ ตรงอื่นก็ว่าง และที่ทำให้เราตัดสินใจ ว่าภาพที่เราเห็นคือคู่ต่อสู้เต็มไปหมด เพราะว่าคู่ต่อสู้คอยดักในพื้นที่ต่างๆ และเพิ่มจำนวนคู่ต่อสู้อย่างเงี้ย คือแบบนอกว่า ยิ่งโดนลุมแย่งนี้ครับ ยิ่งถ้าใครโดนลุมแย่งนะครับ นี่คือใช่เลยนะครับ เขาพยายามปิดพื้นที่ตรงนี้ของเรา ไม่ให้เราพาบอลจากตรงนี้ไปตรงนี้ได้เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยมันจึงเกิดการส่งบอลไปมาทำชิ่งส่งให้ตำแหน่งอื่นๆนะครับ สังเกตไหม แต่ด้วยความที่เราเล่นปีกนะครับ เราจึงต้องพยายามพาบอลเลี้ยงหลบ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวทำชิ่งกับเพื่อนนะครับ เพื่อที่จะพาบอลจากตรงนี้ไปสู่ตรงนี้ และตรงนี้ไปสู่ตรงนี้ได้ เห็นปะ ที่ว่าแบบกองกลางต้องขยับมาอย่างนี้ กองหลังต้องอย่างนี้ เราต้องเล่นอย่างนั้น เราต้องขยับไปอย่างงู้นอย่างนี้คือนอกว่า ก็คือการที่พยายามให้เราสามารถที่จะพาบอล ไปสู่อีกพื้นที่หนึ่งได้ การที่เพื่อนมาช่วยเรานะครับ หรือถ้าเกิดเราไปเองได้เหมือนเอ็มบัปเป้เนย์มาร์อย่างนี้นะครับ เมสซี่ การที่คู่ต่อสู้มาป้องกันในพื้นที่ต่างๆนะครับก็อาจจะไม่เป็นปัญหากับเราก็ได้ ดังนั้นใครที่เล่นปีกนะครับ รับรู้พื้นที่ที่เราต้องเล่น หาวิธีการที่จะพาบอลจากแดนนี้ไปสู่แดนนี้ แดนนี้ไปสู่แดนนี้ให้ได้นะครับ และทีเนี้ยหลายคนสงสัยนะว่าอ๋อพี่มันต้องแบบแตะเข้าในยิงไหมสามารถไปเองได้ไหมยิงประตูได้ไหมได้ แต่ผมจะไม่พูดถึงตรงนั้น เพราะว่าผมให้ทุกคนโฟกัสที่ตรงนี้ก่อนว่า เมื่อใดก็ตามที่เราเล่นปีกลงสนามจริง เราต้องเห็นภาพแบบนี้ในสนามและรู้ว่าเราจะทำอะไรกับลูกบอลทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอลเห็นไหม ทีนี้มาดูเหตุการณ์จริงนะครับ สมมติว่าเพื่อนเราได้บอลตรงเนี้ย แล้วเราอยู่ตรงเนี้ย เราจะทำยังไง ทำไงครับ อย่างแรกสร้างภาพพื้นที่ที่เราเล่นอยู่ ว่าต้องเป็นแบบไหน แบบนี้ใช่ไหม พอเราเห็นภาพนี้แล้วเนี่ย เราก็รับรู้ตัวเองนะครับว่าเราอยู่ตรงพื้นที่ตรงไหนของสนาม อยู่แดนหลังแดนกลางหรือแดนหน้าครับเราอยู่แดนกลาง พอเราอยู่แดนกลางเป็นไงครับ หน้าที่ของเราคือพาบอลจากแดนกลางไปแดนหน้าให้ได้ ดังนั้นเราจึงขอบอลจากเพื่อน นะครับ ดังนั้นเราจึงขอบอลจากเพื่อน เพื่อนก็ส่งบอลมาให้เราปั้ง เราได้บอลแล้วเป็นไงครับ พอเราได้บอลแล้วเนี่ย ถ้ามันโล่งๆอย่างเงี้ยเราก็ไปได้สบายถูกไหม แต่คราวนี้มีคู่ต่อสู้มาป้องกันหนึ่งคน เราจะทำยังไง จะเลี้ยงหลบไหม จะส่งให้เพื่อนไหม เราจะทำยังไงเพื่อให้พาตัวเองและพาบอลจากตรงเนี้ยไปสู่อีกพื้นที่หนึ่งให้ได้ หรือว่าเราอยู่ตรงพื้นที่นี้นะครับ แล้วอยู่ดีๆเพื่อนเราได้บอลป้างเป็นไงครับ เราทำไง เราต้องพาบอล จากพื้นที่นี้ไปสู่อีกพื้นที่นี้ให้ได้ถูกไหม แต่ทีนี้เป็นไง เพื่อนเราได้บอลในพื้นที่นี้อยู่แล้วนะครับ เป็นพื้นที่ที่ทีมเราได้เปรียบ ดังนั้นเนี่ยหน้าที่เราก็แค่วิ่งตรงไปเลย ด้วยความรวดเร็วปังนะครับ แล้วมารอยิงประตู รอรับบอลจากเพื่อนของเราในตำแหน่งนี้ เห็นป่ะ แต่เพื่อให้เกิดความง่ายนะครับ ผมก็ได้สร้างแผนการเล่นสำหรับปีกให้กับทุกคนไว้แล้ว ดังนั้นเวลาที่เราลงสนามอ่ะ จำภาพนี้ไว้ สร้างภาพนี้ให้เกิดขึ้นในสนามนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องมองรอบๆตัว รับรู้ว่าตัวเองอ่ะอยู่ในพื้นที่ไหน สมมติว่าเราอยู่ในพื้นที่เนี้ยเราก็รู้แล้วนะครับว่าเราจะต้องพาบอลจากพื้นที่นี้ไปพื้นที่นี้นะครับ แต่ว่าถ้ามันไปไม่ได้คู่ต่อสู้มาปิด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 อย่างเงี้ยเป็นไงครับ ผมก็ได้สร้างแผนการเล่นเส้นทางการเล่นบอลให้เราแล้วเห็นไหมเราได้บอลปุ๊บทำชิงหลุดมาวิ่งมาตรงนี้รับบอลแล้วไปต่อก็ได้หรือว่าเราอยู่ในพื้นที่นี้เราไม่มีบอลน่ะแต่เรารู้ใช่ไหมว่าแบบถ้าอยู่ดีๆได้บอลในพื้นที่เนี้ย เราสามารถที่จะพาบอลไปอีกพื้นที่นึงได้ยังไงบ้าง เห็นไหมครับ ดังนั้นใครที่เล่นปีกซ้ายปีกขวานะครับมี3ข้อ สร้างภาพในสนาม รับรู้ว่าตัวเองอยู่พื้นที่ไหน แล้วก็พยายามพาบอลพาตัวเองไปอีกพื้นที่หนึ่งให้ได้นะครับ ใครมีคำถามใครมีคอมเมนต์เชิญได้ด้านล่าง